และวันนี้ก็มีการมอบโล่รางวัลให้กับหน่วยงานภาครัฐระดับกรมและจังหวัดที่มีผลงานเด่นในการขับเคลื่อนบัญชีข้อมูลภาครัฐนะคะหรือว่า Government Data Catalog ประจำปี 2566 ของสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะปรากฏว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นหนึ่งใน 10 หน่วยงานที่ได้รับรางวัลดีมากด้านการเผยแพร่บัญชีข้อมูลดิจิทัลภาครัฐค่ะรางวัลที่มอบให้นี้นะคะเป็นการประกาศเกียรติคุณและเชิดชูหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นในการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐเพื่อให้ประเทศขับเคลื่อนไปสู่การเป็นรัฐบาลอัจฉริยะโดยนำผลการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานมาและแต่ละจังหวัดมาพิจารณาเพื่อมอบโล่รางวัลที่มีผลงานโดดเด่นในการขับเคลื่อนบัญชีข้อมูลภาครัฐ กรมประชาสัมพันธ์ก็มีนางสาวอรัญญาเกตแก้วผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศการประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้แทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ขึ้นรับโล่รางวัลด้านการเผยแพร่บัญชีข้อมูลดิจิทัลภาครัฐในระดับดีมากพร้อมกับอีก 9 หน่วยงานจากนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำหรับรางวัลองค์กรต้นแบบขับเคลื่อนการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ Excellent Award ก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชส่วนระดับจังหวัดเป็นของจังหวัดสุโขทัยนอกจากนี้มี 10 หน่วยงานที่ได้รางวัลด้านระบบบัญชีข้อมูลหน่วยงานยอดนิยมสำหรับการจัดทำบัญชีข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็วลดค่าใช้จ่ายในการเก็บข้อมูลซ้ำซ้อนรวมทั้งใช้ประโยชน์ข้อมูลข้ามหน่วยงานได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ